ไม่มีอะไรทำเลย ทำอะไรดีวะ ส่งคลิปให้ชายคนนี้ และก็ได้เกิดเป็นซีรีส์นี้ขึ้นมา สวัสดีครับทีนี้เราคุณช่อง Byou_Ortis ผมพีท Byou_Ortis ครับวันนี้เราจะเข้าสู่รายการใหม่ กูชูทำไมเนี่ย วันนี้นะผมเราจะเข้าสู่รายการใหม่ของช่องเรานะครับซึ่งก็คือ ตอนแรกยังไม่ได้คิดชื่อหรอกแต่ว่าเอาชื่อเดียวกันเนาะ Listener Reaction นี่แหละ ชื่อ Listener Reaction ก็คือคนฟังมานั่ง react กัน เดี๋ยวอาจจะไปเปลี่ยนบ้างนะเอาไว้ตอนนี้โดยคลิปแรกเนี่ยที่เราจะมา react กันเนี่ยการ react เราเดี๋ยวผมบอกกันว่าในคลิปเนี่ยนะของรายการเนี้ยมันจะมีอยู่2ช่วง หลักๆก็คือจะเป็น ช่วงfirst impression ก็คือการดูว่าโปสเตอร์เป็นยังไงหรือว่าหน้าปกภาพเป็นยังไงแล้วเราคิดว่าชอบเพลงเนี่ยเป็นยังไง ต่อมาจะเป็นการ react เพลง เสียงอะไรอย่างนี้ของนักร้องนะฮะหรือว่าของพวก content creator สักพัก พอท้ายเรื่องเนี่ยคือผมมาเป็นพวกชอบฟังเพลงแล้วก็ชอบตีความเนื้อเพลงเราก็จะมาตีความ เนื้อเพลงของเพลงหรือคอนเทนต์นั้นๆกัน ว่า มันเป็นยังไงมันให้อารมณ์แบบไหนการจัดเรียงเนื้อเพลงดีไหมโดยความคิดทั้งหมดในคลิปหรือรายการนี้จะเป็นการที่ผมคิดเองโดยมีความรู้เรื่องของ การแต่งเนื้อเรื่องการจัดภาพอะไรอย่างนี้เป็นหลักนะการสื่ออารมณ์ พูดง่ายๆคือรายการเนี้ยผมเอาอารมณ์ล้วนๆนะ เพื่อต่อเลยปะอ้าวกลับเลยกูโอเค มาครับโดยวันนี้เราจะมาเป็น เพลงใหม่เพิ่งออกเมื่อ2วันที่แล้ววันนี้ถ่ายทำวันที่17มีนาใช่ไหมวะเดือน3โอเค17มีนา โดยเพลงนั้นคือหน้าปกแล้วผม ไม่ทางไหนวะทางนี้ นี่ หน้าปกนี่เลย Leave It All Behind รู้ไหมทำไมผมเอาเพลงนี้มา Leave It All Behind คุณแฮะ Make It Out Alive ผมว่ามันมีเกี่ยว ไม่เกี่ยวหรอกจริงละไปเราไปนั่งดูจากเว็บสนุก .com กันนะว่าข้อมูลเขาเป็นไงนะฮะเขาบอกว่าเอาผมเดินลงมาข้างล่างเลยว่ะ มา เพลงล็อกแห่งปี 2024 การ collaboration ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลงเอเชียรวมยอด3ศิลปินนำทัพโดย ก๊อฟ F.HERO แรปเปอร์เสนาม The King of Collaboration ร่วมด้วย BODYSLAM วงร็อกอันดับหนึ่งของไทยและ BABYMETAL วงร็อกสามสาระโลกของประเทศญี่ปุ่น ส่งซิงเกิล Leave It All Behind เพลงร็อกพลังบวกเป็นแนวพลังบวกเหรอ โอเค ด้วยเนื้อหาดนตรีเข้มข้นมาคุณทิ้งทุกอย่างไปข้างหลังและก้าวสู่ข้างหน้าอย่างทรงพลัง สั่งอะไรนะความผิดพลาดทำฉันเติบโต หยิบยกไปจากชีวิตอันนี้เราไม่พูดกันนะไปเราไปนั่งดูจากโปสเตอร์แล้วเนี่ยผมบอกเลยนะ ลกล้างเหรอแดนลกล้างไม่ใช่มันคืออะไรทะเลเหรอ อ่ะถ้าดูจากอันเนี้ยนะ ดูจากเนี้ยคือมีสามวงมีบอดี้สแลม โอ้พี่ตูนผมยาวจัง บอดี้สแลมมีพี่ก๊อฟเอพิโลแล้วก็มี BABYMETAL ใช่ไหมคนนี้สามคนนี้เป็นวงญี่ปุ่น เป็นการถ่ายกับภูเขา แล้วก็เมืองแตกหัก แนวอะไรวะ post-apocalypse อ่ะโอ้บริษัทมันกินแค่พี่โจ๊กปะเนี่ย พี่โจ๊ก ทำไมเป็นพี่โจ๊กวะพี่โจ๊กโซคูอ่ะ โอ้ เอาวะ โอ้โคตรเท่ มาโอ้นี่ คนดีไซน์ชุดแบบ เหมือนแบบวงร็อกจริงแบบวง BABYMETAL โอ้โหยอด เพลงนี้เป็นเพลงที่จุดประกายในตัวพวกเราอย่างมากอยากให้ทุกคนได้ฟังกันเยอะเลยนะคะ BABYMETAL บอกครับผม วู้ สามทีมเบื้องหลัง ออฟบิ๊กแอดบิ๊กแอดมาด้วยแล้วก็โคบ้าเมทัล โอเค ถ้าได้ผมดูนะ first impression เลยคือ มันเป็นเพลง ให้กำลังใจ แล้ว ดูจาก mood แล้วเนี่ยน่าจะเป็นแบบให้กำลังใจในยามโลกล่มสลายหรือว่าในยามชีวิตมันจบสิ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็เท่าที่อ่านมาเนี่ยคือ การทำการละทิ้งความทุกข์ทุกอย่างที่ผ่านเข้าไปและเดินทางสู่โลกใบใหม่ Welcome to the world ไป ได้เวลาแล้วเริ่มบิวแล้วไปเราไปฟังกันดีกว่าผมกับเพลง Leave It All Behind ผม โอ้พี่ตูนมาก่อนเลย อุ้ย พี่ตูนมาอุ้ยอุกกาบาต
โยนความเจ็บมันทิ้งไปโลดอย่าน้อยใจในโชคให้อภัยในโทษดวงอาทิตย์ยังจุดไฟโชดทางไกลโคตรยามขึ้นลมพิโรธเธออาจคิดว่ามหาสมุทรนั้นช่างกว้างใหญ่ไพโรจน์แต่ทะเลน้ำตาของมนุษย์ต่างหากกว้างใหญ่ที่สุดในโลกความผิดหวังกันโชคเรือของเธออับปางนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาคร่ำครวญถึงรักที่หวานกับจางหรือใครที่มันสับราแต่เธอต้องไหวคีบรั้นความบีบคั้นวางสิ่งนั้นก่อนทิ้งและปลดห่วงความทุกข์ในใจแล้วว่ายขึ้นไปเพื่อได้หายใจอีกครั้ง
พี่ก๊อฟสุดยอด น้ำตา ภาพอะไรนะ ว่ายขึ้นมาจาก มหาสมุทร เฮ้ยมีอะไรญี่ปุ่นด้วยเฮียอ๋อไม่คุณจะดีใจทำไมวะมันเป็นวงญี่ปุ่น เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเดี๋ยวนะไอ้เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร อันนี้คืออะไร โฆษณาในกาแฟ โฆษณาในกาแฟ น่ารัก ปล่อยให้มันไหล ไปอียิปต์เฉยอะไรวะอียิปต์เหรอทำไมสีเป็นอย่างงี้ อ๋อโดนทีละฟ้าตัวนี้ โหแต่ข้างหลังมันเป็นอะไรบ้าง พี่ตูนมาแล้ว ยังหายใจอยู่ โอ้ยจะร้องไห้แล้ว อ้าวทำไมไม่มีพี่ฟักกี้ฮีโร่มาวะ โหมาแล้ว อ้าวไปมา โห สุดยอด กูบอกเลยนะกูทำ cover แน่นอน ปล่อยให้มันไหล โอ้ยพี่ฟอบ โคตรสุด โอ้ยเดี๋ยว โคตรสุดเลยว่ะ เนี่ย โอ้ย เมื่อคืน วันที่17นะทุกคนไปเลยมาฟัง วันนี้วันที่17เมื่อคืนผมนั่งดูไลฟ์ฮอตใจซาเดล ไม่ทำ react แต่อาจจะมีในอนาคต กูต้องตื่นเต้นกันนี้เหรอ <laughs> ตอนนี้ใจแบบใจ แบบเต้นมากโอ้ กูบอกเลยนะ ทุกคนดีหมด ดีหมดเลยอะ แบบ พี่ก๊อฟมาเป็นวากปะเป็นวากแล้วก็แรปพี่ตูนเป็นนักร้องนำ แล้วก็เป็น วงบอดี้สแลมร้อง บอดี้สแลม นำบรรเลง BABYMETAL มาเป็นญี่ปุ่นแล้วก็แจกความ balance เรื่องของการหนักแน่น เพราะว่ามันมี พี่ก๊อฟเป็น ว้ากเป็นแบบ metal แบบหนักๆเลยอะ แบบว้ากแบบเสียงแข็ง มีพี่ตูนเป็น เรื่องของการดำเนินเรื่อง นะแล้วก็อันนี้ผมคิดเองนะแล้วก็มี BABYMETAL ที่เป็นผู้หญิงมาร้องเพื่อเสริมความ ใส ถึงแสงที่สาดทอลงมาในวันของวันพรุ่งนี้อ่ะ แบบ กูร้องแน่นอน เดี๋ยวเจอกัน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 นะเจอกันนะเจอกันนะเจอกันนะ ร้องแน่แต่ไม่เอาญี่ปุ่น อยากร้องญี่ปุ่นนะแต่ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเพราะว่าจากฟังเมื่อกี้เนี่ยมันเร็วมาก เร็วแบบ เร็วอะ เร็ว ต่อไปฮะเข้าช่วงท้ายทุกคน ช่วงที่ผมรอคอยมานาน เราจะไป ดูไปนะ เปิดเนื้อได้ไหม ปึ้งแฮ่ลงข้างล่างก่อน ไปต่อไปนะ ขยายขยายขยายแหละมาดูทางนี้เดี๋ยวเอา มาเอาไปนี่ เอาไป เดี๋ยวนะนี่นะ นะ เอาเฮียไปเลย โอเคป่ะ เราจะมาวิเคราะห์ เพลงกันแบบว่า เนื้อเพลงเป็นไงมาโอ้โหคนโอ้โหยาวมาก โหโปรดิวเซอร์คนเยอะ โยนทิ้งทุกความในใจที่พัง โยนทิ้งทุกความคาดหวังที่หมดความหมายโอ้โห Leave it all behind โอ้ยติดหูเลยว่ะ Leave it all behind Leave it all behind อ๋อตรงนี้คือผู้หญิงร้องเก๋ โอ้ยขอฟังได้ปะขอฟังได้ปะขอเปิดช็อตนี้ได้ปะ
โยนทิ้งทุกความในใจ ที่พังโยนทิ้งทุกความคาดหวังที่หมดความหมาย Leave it all behind Leave it all behind.
โยนความเจ็บมันทิ้งไปโลดอย่าน้อยใจในโชคให้อภัยในโทษดวงอาทิตย์ยังจุดไฟโชดทางไกลโคตรยามขึ้นลมพิโรธเธออาจคิดว่ามหาสมุทรนั้นช่างกว้างใหญ่ไพโรจน์แต่ทะเลน้ำตาของมนุษย์ต่างหากกว้างใหญ่ที่สุดในโลกความ
โอ้มาที่อันเลย โยนความเจ็บมันทิ้งไปโลดอย่าน้อยใจในโชคให้อภัยในโทษโอ้โห เฮีย ดวงอาทิตย์ยังจุดไฟโชดทางไกลโคตรยามขึ้นลมพิโรธเล่นเสียงโอดเนาะเล่นเสียงสระโอกับตัวดอเด็ก เธออาจคิดว่ามหาสมุทรนั้นช่างกว้างใหญ่ไพโรจน์โอ้โหตอนแรกกูจะหลุดแล้วเนี่ยตอนแรกเห็นตรงเนี้ยยาวๆเนี่ยกูจะหลุดแบบหลุดเปลี่ยนแล้วอ่ะเขายังตามมาได้อ่ะ แต่ทะเลน้ำตาของมนุษย์ต่างหากกว้างใหญ่ที่สุดในโลกโอ้ โห เฮีย ถ้าเราเศร้าเสียใจอ่ะเราก็ไปวันข้างหน้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะมัวแต่ทุกข์ระทมอยู่อย่างนั้นอ่ะ อะไรวะ ต่อ อ่ะเปิดมาได้ตัวนี้
ผิดหวังกันโชคเรือของเธออับปางนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาพร่ำครวญถึงรักที่หวานกับจางหรือใครที่มันสับราง
เดี๋ยวนะหวานรักที่หวานกลับจางหรือใครที่มันสับรางโอ้โห อันนี้คือแบบ เลือดอ๋อมันเล่นนี่หรือเปล่าวะมันเล่นกับไอ้นี่หรือเปล่าเล่นกับ เรืออัปปาคือความผิดหวังก่อถมเข้ามา ตอนเนี้ยคือเธอจมดิ่งแล้ว แล้วก็ไม่ใช่เวลาที่แบบจะมานึกถึงรัก นึกถึงความรักที่เรารักนะแต่ว่ามันฝั่งนู้นไม่รักเราไปแล้วนะ หรือใครแบบไปแล้วไอ้อะมึงล่มจมแล้วใช่ไหมเหมือนแบบละครอะว่า ผู้ชายเห็นผู้หญิงล่มจมผู้ชายทิ้งผู้หญิงแล้วก็ไปอยู่คนใหม่อย่าสับรางแม่งเลย
แต่เธอต้องไหวคีบรั้นความบีบคั้นวางสิ่งที่กอดอีกนั้นหมดห่วงความทุกข์ในใจและ ขึ้นไปเพื่อได้หายใจอีก
จมไปแล้วไงเรือเนี่ยเล่นคำว่าเรือเรืออยู่ไหนเรืออยู่ในทะเลพอเรือในทะเลเนี่ยเราก็จะไปเล่นของงานเราจมปลักเนี่ยเป็นหวังกันโชคโหวนเยอะมาก ต้องว่ายถีบรั้นความบีบคั้นวางทุกสิ่งวางสิ่งที่กอดอีกนั้น ต้องทิ้งให้มัน เวลาเราจมทะเลเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เราต้องทิ้งเนาะเพราะมันหนักเราจะว่ายน้ำเข้ามายากเวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยเรืออับปางมาเที่ยวสมมติเรือเป็นเรือสำราญเราก็จะมีโทรศัพท์มีกระเป๋ามีอะไรเงี้ยถ้าเราทิ้งกุชชี่กูมีกุชชี่อยู่กูจมทะเลกูเอากุชชี่ ช่วยว่ายไม่ได้มันหนักเพราะน้ำมันเข้าต้องทิ้งกุชชี่ให้จมไปแล้วเราก็ต้องว่ายขึ้นมา เพื่อหายใจอีกครั้ง ไอ้เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเนื้อเนี่ยขอเปิด อันนี้ขอเปิดบรรยายภาษาไทย อ่ะ รุ่งอรุณใหม่ จะมาพบกับคุณวันพรุ่งนี้ไง ร้องไห้กลับมายิ้มได้ดวงตะวันจะขึ้นอีกครั้ง โอ้โหวิ่งตามความหวานวิ่งตามความฝัน ปล่อยให้มันไหล ความสุขและความทุกข์ ปลดปล่อยมันไปปล่อยมันไว้ข้างหลัง เวลาเราหมุนไป ต้องรีบไปที่เป้าหมายเพราะเวลาเราจะหมดแล้วเราชีวิตเรามีค่าค่ะ
แบกอะไรมานานเกินไปไหมแบกเอาความเจ็บช้ำไปเพื่อใครสุขของเธอไม่จริงอยู่เธอนั้นควรจะได้รู้ดีแค่ไหนที่ยังหายใจ ให้หัวใจเธอตะโกนออกมาปล่อยให้ร่างกายระบำไม่สนเวลาความทุกข์ระทมที่มีกี่น้ำตา ปล่อยให้มันไหล โยนทิ้งทุกความในใจ ที่พังโยนทิ้งทุกความคาดหวังที่หมดความหมาย Leave it all behind, leave it all behind, leave it all behind.
โอเคเท่าที่ฟังสองรอบแล้วเนี่ยเหมือนคำว่า Leave It All Behind จะใช้คล้ายๆกับของ Make It All Alive ปะ เหมือนว่ากูต้องไปฟัง Make It All Alive ซ้ำไหมเนี่ย ประมาณว่าเป็นคำแบบคติย้ำเตือนใจว่าปล่อยมันทิ้งไปเถอะแล้วเราไปเผชิญกับวันใหม่กว่าไปนะอ่ะเรามาดูนี่ก่อนไอ้เนี้ยคือแบบภาษาญี่ปุ่นอะแบบ พูดถึงวันพรุ่งนี้ไอ้ตรงนี้คือพูดถึงพรุ่งนี้ พอถึงตรงนี้ปุ๊บเหมือนว่าพูดถึงว่าการชีวิตของนักเต้นคนหนึ่งอะที่แบบเต้นไปวันๆแต่ว่า เขาไม่เต้นเพราะอะไรความหวังเขาเต้นเพื่อ เต้นอย่างสง่าเต้นอย่างสุดแรงเต้นเพื่อต่อสู้โอ้โห just dance เลยเนี่ย just dance เต้นพุทธิระบำอยู่ มา แบกอะไรมานานเกินไปไหมแบกเอาความเจ็บช้ำไปเพื่อใคร โอ้ การนี้คือพูดถึงบุคคลคนหนึ่งอาจจะเช่นอ่ะถ้าเป็นอนิเมะใช่ไหมก็เป็นพวกBlack Company พนักงาน Black Company แบกอะไรมานานเกินไปไหมแบกเอาความเจ็บช้ำไปเพื่อใครอันนี้คือแบบใช้ทำงานทำโอทีทุกวัน ไป8 โมงกลับตอนไป8 โมงเช้ากับตี 2อะไรเงี้ยความเจ็บช้ำอ่ะสุขของเธอมีจริงอยู่เธอนั้นควรจะได้รู้เนี่ยโห ดีแค่ไหนที่ยังหายใจแบบ เธอยังมีเธอความสุขของเธอมีนะแต่เธอต้องไปหามันเองว่ะเพราะชีวิตเราอ่ะเรากำหนดเองไง โหอันนี้ต้องให้เขาร้องว่ะไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องให้เขาร้อง
ใครสุขของเธอมีจริงอยู่เธอนั้นควรจะได้รู้ดีแค่ไหนที่ยังหายใจ ให้หัวใจเธอตะโกนออกมาปล่อยให้ร่างกายระบำไม่สนเวลา
อันนี้คือของจองแล้วเพราะว่าเป็นของสอดคล้องแล้วว่า ให้หัวใจตะโกนแบบปลดปล่อยหัวใจแล้วว่าอยากให้หัวใจทำอะไรเนี่ย ปล่อยให้ร่างกายระบำไม่สนเวลาก็คือคล้องกับตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นนักเต้นรำที่เต้นตามสัญชาตญาณเต้นตามหัวใจของตัวเอง ให้ร่างกายทำตามฝัน
ความทุกข์ระทมที่มีกี่น้ำตา
ปล่อยให้มันไหล ถ้าไม่ไหว ร้องไห้บ้างจะเป็นอะไรไป ใช่ไหม ถ้าไม่ไหวร้องไห้บ้างจะเป็นอะไรไป
ทิ้งทุกความในใจ ที่พัง
อันนี้วนเข้าฮุกแรกตอนช่วงแรก
Leave it all behind, leave it all behind, leave it all behind.
Leave it all, leave it all behind. Leave it all, leave it all. Leave it all, leave it all, leave it all behind. Leave it all, leave it all. สู้หรือแพ้มันมีแค่ choice ลุกขึ้นมาเลย live for today โลกใบนี้คือสนามกีฬาใช้น้ำตา enjoy the game you play ความพ่ายแพ้นั่นคือมือไม่พาย เริ่มเกมใหม่เพราะเธอยังไม่ตายจงคลี่คลายไม่คิดย้อนรีไวมัน
ขอตัดเลยแล้วเพราะช่วงนี้เราไม่ได้ฟังเพลงแล้วเราจะมาดูว่า ตรงเนี้ย เนื้อเพลงเป็นไงมาลองดูต่อ สู้หรือแพ้มี two way เนี่ยมีแค่สองอย่างคือชนะกับแพ้เอ้ยไม่สู้หรือแพ้คือจะเดินหน้าต่อหรือจะจมปักโอ้คุณพูดจมปักกี่รอบวะเนี่ย สู้หรือแพ้คือจะสู้ต่อหรือจะแพ้มีแค่สองทางคือคุณจะสู้หรือแพ้ สู้และชนะหรือสู้หรือแพ้มันมีแค่ชนะกับแพ้ ถ้าชนะชีวิตต่อมีความสุขถ้าแพ้จมถ้าแพ้คือจมกับอดีต ลุกขึ้นมาเล่น live for today โอ้ ไม่พูดอะพูดซ้ำอะ โลกใบนี้คือสนามกีฬาใช้น้ำตา enjoy the game you play ชีวิตอะมันก็เหมือนเกมเกมหนึ่ง เราเล่นเป็นตัวละครหลักทุกคนเล่นเป็นตัวละครหลักของตัวเองแต่ละคนมีโลกมีเกมของตัวเองที่เล่น หยุดร้องไห้ และไปสนุกกับเกมที่มึงเล่นซะ ความพ่ายแพ้นั่นคือมือไม่พาย เริ่มเกมใหม่เพราะเธอยังไม่ตาย จงคลี่คลายไม่คิดย้อนรีวาย หมดเวลาดีนายและ leave it all behind เริ่มเกมใหม่โอ้โหจงคลี่คลายเนี่ยหยุดจงคลี่คลายคือคิดอะใช้ความคิดจงใช้ความคิดแล้วคลี่คลายคือการถ้าเป็นหนังนักสืบคือจะเป็นการเปิดเผยหรือว่าการเปิดเผยปมต่างๆทั้งหมดอะ อันนี้ผมคิดเองนะ ไม่คิดย้อนรีวาย อ๋อเหมือนว่าที่คลี่คลายจะบอกว่าแบบ จัดการปัญหาทั้งหมดโดยที่ไม่หันหลังกลับไปอ่ะ หมดเวลาปฏิเสธแล้วและปลดปล่อย มัวแต่ปฏิเสธความทุกข์มัวแต่ปฏิเสธว่าฉันไม่เก่งงั้นฉันไม่เก่งฉันทำไม่ได้หรอกนะมึงเลิก แล้ว ทิ้งมันไป เราไปดูต่อเรื่องเพลงต่อ
ให้หัวใจเธอตะโกนออกมาปล่อยให้ร่างกายระบำไม่สนเวลาความทุกข์ระทมที่มีกี่น้ำตา ปล่อยให้มันไหล 心が叫ぶよ喜びも悲しみも Leave it all behind, leave it all behind, leave it all behind.
มา โอเคครับผมก็ ขอจบ คลิป reaction และวิเคราะห์เนื้อเพลง โอ้ยแต่อย่างนี้ดีกว่านะ reaction และวิเคราะห์เนื้อเพลง เพลง Leave It All Behind โดย F.HERO X BODYSLAM X BABYMETAL ครับผม ก็วันนี้ผมพีท Byou_Ortis ช่อง Byou_Ortis ขอฝากคำคมเล็กๆน้อยๆให้ครับผม ผู้คนตายเมื่อถูกฆ่า